100นะวันนี้ทุน100นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะปั้นได้สักเท่าไหร่กันเชียว ทุน100ขอเริ่มไปที่ สัก bet 2แล้วกันเบาๆ ไปครับผม10ไม้ปล่อยไหล เกมนี้แนะนำว่า ไม่ต้องซื้อ free spin ไม่ต้องซื้อ free spin เพราะว่าเกมมันค่อนข้างดีอยู่ เกมมันจ่ายนอกค่อนข้างโอเค เราก็เลยไม่ต้องซื้อ free spin ก็ได้นะในมุมผมนะ โอเค10ไม้กำไร3บาท <laughs> เดี๋ยวลองเพิ่ม bet สักนิดนึง เอ้ย เอ้ย เริ่มดูดนะเริ่มดูดนะ เอ้ยยุทธใหม่มันต้อง rate ดีๆดิเฮ้ยยุทธใหม่อ่ะเอาหน่อยดิ อุ้ย <laughs> เอาแล้วมันเล่นกูแล้วไป10ไม้เหมือนเดิมครับปิดเทอร์โบไว้ ลุ้นแบบว่ายาวๆหน่อยเดี๋ยวมันหมดเร็วเกิน โอ้ยเอาดี คูณเข้าไป18บาทมาอีกหน่อยดิ อุ้ยโอ้ย ยินหยางเนี่ยไอยินหยางเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยยินหยางเนี่ย โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ ฟื้นฟื้นฟื้น มา ผมว่าทรงมันโอเคอยู่ เดี๋ยวลองไล่ bet เพิ่มนะ สัก7แล้วกัน อุ้ย อุ้ยคูณดอกนี้เข้าไป240ครับผมสวยมากสวยมาก เอ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย มาแน่ว่ะมาแน่ว่ะ มาแน่ว่ะ อุ้ยดอกนี้เน้นๆคูณเข้าไปครับผม300มาอีก สวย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 มาอีกมาอีก คิวช่องหนึ่งโอ้ เฮ้ยแต่ได้อยู่นะ ทรงดีจัดเลยนะ ผมว่าต้องไล่ bet ตามว่ะต้องไล่ bet ตามว่ะกอบโกยหน่อยเว้ย กอบโกยหน่อยเว้ย กอบโกยหน่อยเว้ย นั่นแหละมาอีกมาอีก มาอีกนั่นแหละเพื่อนอุ้ยโมนาลิซาจ่ายด้วยดอกนี้อุ้ยอย่างเยอะ คูณเอาไปอีก1,600เน้นๆครับไม้ดีเอาดี เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย นี่แหละของจริงครับผมคุมพลังของยุทธใหม่ ยุทธใหม่แตกดีแต่ที่สำคัญก็คือเราต้องไล่ bet ให้มันเป็นด้วยนะบอกเลย มันต้องแบบหาจังหวะกอบโกยให้เป็นอ่ะอุ้ยเฮ้ยแล้วลงเลยเหรอ bet 60ลงมาเลยเพื่อน scatter bet 60โอ้ยแล้วลงว่ะแล้วมันลงให้จริงว่ะ เอาแล้วมึง เอาแล้วมึง เอาแล้วมึงเอ้ย เอาละมึงเอ้ย ยังไง เอายัง เอ้ยยังนะ ขอกระชากสักทีดิ กระชากแม่งสักทีดิลีลาเหลือเกิน เมาส์กูคลิกรัวๆเลยตอนนี้คลิกรัวๆเลยตอนนี้โอ้ยโอ้ยยินยางเต็มกระดานคูณเข้าไป60,000 50,000เฮีย50,000เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาดี สุดจัด โอ้สุดจัด เฮียเบ็ด60แตก50,000ได้ด้วยวะ เฮีย โอ้ โหแถมมาอีก2,400โอ้ยสุดจัด สุดจัดบอกเลย เฮีย โอ้ยยังช็อกอยู่เลยเนี่ย เอาดี